ผมใฝ่ฝันว่าผมอยากจะเห็นหมู่บ้านหนึ่งผลิตกังหันลมผลิตไฟฟ้าเป็นโอท็อปไปขายทั่วประเทศหรืออาจจะขายให้ประเทศเพื่อนบ้านนำเงินตราเนี่ยเข้าประเทศก็ได้รอบๆตัวเราเนี่ยมีพลังงานทั้งนั้น มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะหยิบสิ่งที่เราเห็นหรือสิ่งที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยมาพัฒนาประยุกต์ใช้เนี่ย น่าจะเกิดประโยชน์กับชุมชนกับตัวเราเอง
เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะหรือแพ้หรือเจ็บช้ำจงทำด้วยตัวเอง
ถ้าผมไม่ถ่ายทอดความรู้ ความรู้นี้ก็จะหายไปกับผมอีกคนไทยก็จะไม่มีความรู้เรื่องกังหันลมผมเคยไปติดหมู่บ้านหนึ่งก็มีการทดสอบเสร็จเรียบร้อยปั๊บชาวบ้านเขาดีใจอ่ะเขายิ้มแย้มแจ่มใสเขาเห็นรอยยิ้มของเขาแล้วเราก็ นี่คือภาระหนึ่งที่หลุดออกจากอกเราไปแล้วสิ่งที่ผมสอนเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังอีกเยอะ
ต้องกล้าทำ ต้องกล้าหน่อย คนหัวใจสิ ต้องกล้าหน่อย ต้องกล้าทำ ต้องก้าวไป คนหัวใจสิ คนหัวใจสิ